สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สรวย ขับเคลื่อนการพัฒนาองค์กรด้านบริหารดี บริการดี ประสานงานดี สู่องค์กรดี องค์กรแห่งความสุข ภายใต้โมเดลแม่สรวยสมาร์ท อำเภอแม่สรวยได้รับการจัดสรรงบประมาณดำเนินโครงการ จำนวน สิบหก โครงการ เบิกจ่ายครบทั้ง สิบหก โครงการ มีการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ดำเนินโครงการบรรลุเป้าหมาย และรายงานในระบบ บี พี เอ็ม ครบทั้ง สิบหก โครงการ การขับเคลื่อนโครงการพัฒนาองค์กร พช เชียงราย CLEAR+ มีการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนการขับเคลื่อนกิจกรรมองค์กรคุณธรรม จำนวน ห้า กิจกรรม เป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปกลุ่มควาแดนดีและ เค บี โอ ที่ผ่านการพัฒนามีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้า จำนวน สาม กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มสัมมาชีพบ้านปางต้นผึ้ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้วาวี และกลุ่มตัดเย็บผ้าฝ้าย และผ้าพื้นเมืองปักมือ การขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีมีความโดดเด่น แพเปียกแม่สรวย สามารถสร้างรายได้และกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวให้คนในชุมชนได้ การบริหารจัดการหนี้โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสันโค้ง มีการส่งเสริมอาชีพ สานเข่งใส่ผัก ต้นทุนการผลิต สาม บาท จำหน่าย แปด บาทต่อชิ้น ทำให้ครัวเรือนเป้าหมายมีรายได้ สามารถบริหารจัดการหนี้ได้ ครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ จปฐ จำนวน สิบ ครัวเรือน ได้ใช้แนวคิดสี่ทอเป็นทางรอด ได้ส่งเสริมอาชีพสานเข่งใส่ผักและสานตะกร้าพลาสติก ทำให้ครัวเรือนเป้าหมายมีรายได้เพิ่มขึ้นและผ่านเกณฑ์ จปฐ การบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ลูกหนี้มีวินัยในการชำระมากขึ้น ทำให้หนี้เกินกำหนดชำระคงค้างเพียงร้อยละ หนึ่งจุดห้าเจ็ด รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป ดำเนินการส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์และช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิต ทำให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปมีรายได้เพิ่มขึ้น กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานตามหลัก ห้า ส ทีมแม่สรวยมีพัฒนากรทั้งหมด สี่ คน แบ่งเวรรับผิดชอบคนละ หนึ่ง วัน และในวันศุกร์ร่วมกันทำทุกคน เช่น เก็บโต๊ะทำงานก่อนกลับบ้าน จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน กิจกรรมคิดก่อนใช้ ใส่ใจพลังงาน ร่วมกันสร้างสำนักงานสีเขียว มีจุดบริการข้อมูลประชาชน ณ ห้องพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สรวย และมีช่องทางติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานและผู้รับบริการ เช่น ติดต่อที่ห้องพัฒนาชุมชนอำเภอ ทาง เฟซบุ๊ก เว็บเพจ อีเมล ระบบบริการข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ และประเมินผลความพึงพอใจในการใช้บริการ มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมกับ เจ็ด ภาคีการพัฒนา มีการติดต่อสื่อสาร การบูรณาการความร่วมมือ เพื่อให้การดำเนินงานมีทิศทางเดียวกัน และใช้ทรัพยากรร่วมกัน ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ และมีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สรวย มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เรื่องวิธีการทำงาน เทคนิคการแก้ปัญหา และถอดบทเรียนทุกครั้งหลังดำเนินกิจกรรม โดยใช้เครื่องมือ เอ เอ อาร์ ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ เพื่อการทำงานที่ดีกว่าเดิม เป้าหมายการพัฒนา หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ผลสำเร็จ เป็นต้นแบบ ภายใต้กิจกรรม กขคจ สมาร์ท นางสิริกัญญพัฒน์ จอมสว่าง พัฒนาการอำเภอแม่สรวย นำเสนอเรื่อง การสร้างทีมคุณภาพหนุนเสริมหมู่บ้าน กขคจ ให้สมาร์ท นายสมบัติ จูเปาะ นำเสนอเรื่อง การเสริมพลังคณะกรรมการ กขคจ ระดับหมู่บ้าน นางสาวสร้อยสุรี ศรีเมือง นำเสนอเรื่อง การเรียนรู้บัญชี กขคจ อย่างมีความสุข นางสาวมยุรี ศรีบุญเรือง นำเสนอเรื่อง การสร้างความยั่งยืนในหมู่บ้าน กขคจ ด้วยการออม นางสาวกรวรรณ ธนะหมี นำเสนอเรื่อง การแก้จนด้วย กขคจ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สรวย ได้ดำเนินการตามโมเดลแม่สรวยสมาร์ท มีเป้าหมายเพื่อสร้างองค์กรแห่งความสุข ซึ่งขับเคลื่อนต่อเนื่องสู่แม่สรวยซัสเทนเนเบิล ด้วยกระบวนการสร้างทีมงาน เสริมพลังและสร้างความยั่งยืน สู่เป้าหมายการพัฒนาบุคลากรให้ทำงานอย่างมีความสุข สามารถสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว เกิดทีมงานที่มีศักยภาพ ทำงานเป็นมืออาชีพมีความรอบรู้ และเชี่ยวชาญในงาน ทำให้สามารถปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนบรรลุได้ตามเป้าหมาย เพื่อชุมชนมีเศรษฐกิจรากฐานที่มั่นคง และชุมชนเกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ต่อไป